ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้ช่องรายการคนกับป่าครับมาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่าคือหลัง มาพบพ้อพี่น้องมาอยู่ที่สวนป่าดงนาท่ามนะครับ เครือข่ายของสวนวสันต์ดาวเทียม เอาความแห้งแล้งมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้ แห้งจนบ่มีคำสิบรรยายครับน้ำในสายังแห้ง น้ำคลองนี่บ่ต้องว่าฮ้อนเลยนะครับเนาะ น้ำคลองแห้งตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ต้นไม้สู้ได้ก็ย้อนแต่ว่า มันเป็นความทนทานของไม้ป่านะครับแล้วก็อย่างต้นไม้ที่ปลูกถึงสูงหย่อนๆแหลมๆนะครับคือไม้สนบริพัตรนะครับ ทนแล้งทนน้ำท่วมได้นะครับ เป็นผมเป็นเงาไห้นะครับเป็นต้นไม้ที่ต้องใส่ในซอยในอนาคตนะครับ สูบความแรงความท่วมได้นะครับน้ำท่วมก็ได้แรงก็ได้นะครับ มาหนึ่งฟังทางสานะครับทางสาน้ำ ที่เคยเลี้ยงปลาไว้นะครับตอนนี้ <coughs> น้ำแห้งครับบ่ได้มาสี่มือครับผม สี่มือเต็มๆนะครับบ่ได้มา ว่าสิมาเก็บบัวไปแกล้งครับมาหอดตกใจเลยครับ มาวังสี่มือที่แล้วนี่ น้ำยังท่วมต้นบัวครับท่วมกอบัวอยู่นะครับเนาะ มามือนี้ครับสี่มือมือที่หามือนี้ครับแรง แรงเฮ็ดแห้งๆนะครับ แห้งแรงแห้งนะครับ ปลาในสระก็เริ่มง่อมนะครับ มาเที่ยวก่อนน้ำยังอยู่อันเลยหัวเข่านะครับหรือว่าเกือบเพียงเอวนะครับแต่มาเที่ยวนี้หามือนะครับสี่มือหามือนี้นะครับ เลยปล่อยน้ำลงคลองครับปล่อยน้ำลงสามา บ่ได้มากก็คือบ่ได้เปิดน้ำมาลงนะครับเพราะว่า แย่งกันน้ำครับหยาดกันน้ำน้ำไปลงไปหดสวนกระเจ้าในสองสามสวนนะครับเป็นน้ำสวนรวมนะครับเนาะ ระบบน้ำส่วนรวมระบบประปา ต้องแบ่งกันไปครับผมบ่ได้มากกับบ่ได้บ่ได้น้ำนะครับเนาะต้องแบ่งกันมือคนละมือคนละมือนะครับ หามือเต็มๆกับมือนี้นะครับบ่ได้มา เบิ่งสภาพครับโอ้โห บัวเลยบ่ต้องลงเก็บเลยครับบ่สิลงเอาบัวไปแกง ปล่อยให้อยู่เป็นโฮมของเอ่อ ป่าไปเนาะครับเนาะ ความแห้งแล้งครับหนักกลัวแห้งนะครับเพราะฉะนั้น ได้มีสากับขุดได้มีหน้าขุดสากับขุดไว้เนี่ยนะครับเนาะจอน้ำบาดาลลงสาไว้เนี่ย ที่ไม่แห้งแล้งในปีนี้ก็คือหนึ่งฝนบ่ตกเลยครับสี่หาเดือนมานี้แล้วก็ บวกกับน้ำนะครับอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำอ่างน้องโคตรนะครับเป็นมีการขุดลอกน้องนะครับสูบน้ำออก น้ำน้ำก็เลยบ่ยันขึ้นมาหาสานะครับเนาะ แห้งแล้งแห้งครับคันฮอดเดือนหาสงสัยสิได้จับปลาครับ คันรอมึงว่าน้ำบ่ไหวก็คงที่ใจจับปลา เพื่อไปไว้ที่อื่นหรือว่าเอาไปขายนะครับตามสภาพ ไม้ที่เห็นคือไม้ยูคาครับอยู่ในสระนะครับ ที่เอาเอาลงน้ำไว้เพื่อได้เฮ็ดอันอื่นนะครับเฮ็ดศาลากลางน้ำก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับ ผ่านแล้งผ่านฝนมาสามปีสี่ปีเขาครับปีที่ห้า ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่สู้ๆกันนะครับ พวก ผู้ใดที่มีสาน้ำหรือมีบ่อน้ำดีๆก็ดีนะครับของผมก็มีน้ำดีอยู่ครับ แต่ว่าแย่งกันน้ำนะครับสี่หาคน หัวน้ำสูงแต่ว่าแย่งกันน้ำนะครับ ที่อยู่รอดก็คือต้นไม้ป่า มะพร้าวนี่คือสิแห้งตายเลยแหละครับบ่มีน้ำหด วิกฤตน้ำหนักแห้งครับปีนี้ แห้งลงฮอดฮอดก้นบ่อเลยครับ วิกฤตน้ำที่แห้งในรอบ สี่ห้าปีนะครับแห้งแล้งแห้งปีนี้ เกิดมาจากฝนบ่ตกนะครับแล้วก็แห้งแล้งมาประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือน บวกกับอ่างหนองโขดนะครับเป็น สูบน้ำลอกลอกดินครับลอกหนาดินออกนะครับ เลยบ่มีน้ำหล่อเลี้ยง หรือว่าน้ำยั่นกันไว้นะครับ ให้เกิดเหตุการณ์แห้งแล้งแห้ง ส่วนต้นไม้ก็พออยู่ได้นะครับต้นไม้ ต้นไม้ฟังนี่ก็พออยู่ได้นะครับ ก็บ่มีมือหยุดการเจริญเติบโตนะครับเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ต้นไม้ป่าสีแรงสีแห้งก็ สู้นะครับ ทนเอา ทนต่อสภาพได้หลายนะครับได้ดีแห้ง ก็เป็นการปลูกไม้แบบมาบ่คิดหวังผลหยังนะครับ แต่ว่าให้เป็นฮ่มเงาแล้วก็เป็น อะไรหลายอย่างให้กับ แผ่นดินนะครับแล้วก็ลูกหลานของเราภายหลัง หวังผลก็แค่ ในการ ในฮ่มเงาแล้วก็ได้ ใส่ซอยเฮ็ดพื้นเฮ็ดทานกันนะครับ แห้งแล้งปีนี้ก็คงสิผ่านไปได้นะครับคันแม่นผ่านว่าฝนตกมาเนี่ยนะครับเนาะ ครับเป็นเป็นการที่ว่าสู้ภัยแล้งนะครับ ไปนำกันก่อนสิแล้งไปหนานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านนะครับให้หันมาปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ หันมาปลูกต้นไม้ปลูก ไม้อิหยังก็ได้นะครับเป็นฮ่มเป็นเงาเป็นการ รักษาธรรมชาตินำนะครับเนาะ เบิ่งครับแห้งแล้งแบบชนิดแบบโอ้ต้นไม้บ่มีเลยครับท่านมีฝั่งนู้นอีกสวนหนึ่งนะครับเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เอาน้ำจากนี้เราไปครับผม ครับขอบคุณพี่น้องมีสายสายเขียวเด้อที่ให้การติดตามรับชม ขอบคุณมีสายสายเขียวทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องวสันต์ดาวเทียม ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ช่องวสันต์ดาวเทียมหรือว่าช่องคนกับป่า คนกับป่าวสันต์ดาวเทียมนะครับเนาะ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับอาจจะเป็นในเรื่อง การขายคาร์บอนเครดิตต่อไปนะครับ ผมก็ยืนหยัดสู้ในเรื่องนี้มานะครับ เพราะว่าต้นไม้ก็มีพอ สิได้ขายนำเพิ่นบ่นะครับเนาะเป็นจังไดวันที่สิบสี่ มีนาฮู้กันนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ